ก็ต้องทำหนักงานหนักต่อเนื่องเต็มที่
แล้วแต่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่
อืม
แม้แต่มันที่หนักที่สุดนะคะ แทมมี่ไม่ได้ไปทำงานขุดหลุมข้างๆถนนใช่ไหม
ครับ
งานนี้มันไม่ได้เป็นงานที่มันมันมันหนักแต่ว่ามันมันงานที่มีเกียรติ
อ่า ครับ
เราก็ดีใจภูมิใจที่ได้โอกาสทำค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนจำภาพที่ยิ่งใหญ่มากกับคุณแทมมี่ที่ เดินเคียงคู่กับประธานาธิบดีบารักโอบามาผมจะได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนวันทหารผ่านศึกที่วางพวงมาลาให้กับทหารผ่านศึก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โหเดินสองสองท่านเลยนะคู่กัน
ใช่ค่ะวันนั้นเป็นวันวันทหารผ่านศึกวันแรกหลังจากท่านได้
อ่า
รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะคะ
ครับ
แล้ว ท่านจะ เรียกว่าไปไหมแล้วแทมมี่ไปคิดว่าจะมีหลายคนไปถึงและกลายเป็นแค่เราสองคนเอง
อ่า มองด้านหนึ่งก็แสดงว่ามหาอำนาจสหรัฐให้ความสำคัญกับคุณแทมมี่มากเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะแต่แทมมี่เป็นเป็นคนที่
ใช่ไหม
เป็นคนเดียวที่ มีหลายคนอยู่ข้างหลังแทมมี่แทมมี่เป็นคนที่ ได้รับผิดชอบสำหรับทหารผ่านศึกทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่รับผิดชอบ
อ่า
represent ทหารผ่านศึกทุกคนนะคะ
อ๋อเป็นตัวแทนทหารผ่านศึกอื
เป็นตัวแทนใช่ค่ะแทมมี่เป็นตัวแทนทหารผ่านศึกทุกคนที่ท่านให้กับให้เกียรติกับแทมมี่เป็นท่านให้เกียรติไม่ใช่เฉพาะแทมมี่ตัวเอง
ม ครับ
เฉพาะแต่สำหรับทหารผ่านศึกทุกๆคนค่ะ
ครับแล้วเมื่อคุณแทมมี่เข้าไปในสภาคองเกรสได้เนี่ยนะครับมีผลไหมครับกับการที่ทำให้สังคมอเมริกันเปลี่ยนแปลงในทางที่ว่าเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่อง
ค่ะ
Universal Design
แน่นอนค่ะ
ที่เคยมีแต่บันไดก็ต้องใส่ทางลาดเข้าไป
แน่นอนค่ะ
ห้องน้ำก็ต้องเพิ่มผมสำหรับวีลแชร์สำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ยมีผลเยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังมีหลายอย่างที่จะเราจะต้องทำนะคะแบบว่าตอนนี้ตึกของตึกรัฐบาลที่สหรัฐอเมริกาทุกตึกจะต้องมีทางเข้าได้สำหรับรถเข็นจะต้องมีห้องน้ำ
อ่า ครับ อ่า
ที่ใช้ได้ใช่ไหมคะแต่หลายหลายห้องนะประตูไม่มีที่กดแล้วมันเปิดอัตโนมัติใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีหลายแห่งที่ ภัตตาคารอะไรอย่างนั้นนะที่เขาต้องการจะไปที่ไม่มีทางขึ้นลงเพราะฉะนั้นถ้าเชิญเชิญแทมมี่ไปที่ไหนหรือว่าเขาจะยอมเขาต้องการประชุมที่ไหนถ้าไม่มีทางให้คนนั่งรถเข็นขึ้นแทมมี่ไม่ยอมไป
ครับ โอ้โห
แทมมี่บอกเลยว่าถ้าเธอถ้าคุณต้องการจะให้ดิฉันมา แม้แต่มีขายืนเดินได้ฉันจะไม่มาถ้าหากว่าคนอื่นที่นั่งรถเข็นไปไม่ได้
อ๋อโอ้โหดีมากเลยครับงั้นคุณเทมมี่ต้องไปทุกทุกหลายๆแห่งในทั่วอเมริกานะครับเพื่อกระตุ้นให้เขาได้ทำ
ต้องทำอย่างนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเมืองไทยโอเคไหมครับสำหรับเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอารยสถาปัตย์เนี่ยฮะอ่ะอย่างโรงแรมที่พักนี่ถือว่าสะดวกไหมครับสำหรับผู้ที่นั่งวีลแชร์หรือใส่ขาเทียมอย่างคุณแทมมี่ครับ
ค่ะ ก็ยังมีสิ่งที่ที่จะดีได้มากขึ้นนะคะที่โรงแรมนี้มีห้องสำหรับคนพิการก็ช่วยมากนะคะอยู่ได้ดีนะคะแต่ว่า
ครับ อ๋อครับ
แบบที่เมืองไทยนี่ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่สหรัฐอเมริกาได้มีกฎหมายใหม่สำหรับคนพิการนะคะโดยมีสิทธิ์หลายอย่างคือว่ารถเมล์รถไฟฟ้า
ครับ อืม ครับ
นะคะต้องมีทางให้คนพิการขึ้นได้ขึ้นลงได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนพิการได้ออกจากบ้านไปทำงานไปโรงเรียนไปหาเสียงได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ
ที่เมืองไทยยังไม่มีอย่างนี้
ครับ
จะทำควรจะทำนะคะแต่ที่สหรัฐอเมริกาเราก็มีสิ่งที่ยังทำไม่สำเร็จนะคะแบบว่า
อ่า
สระน้ำใช่ไหมตัวเองชอบว่ายน้ำใช่ไหมคะสำหรับออกกำลังออกกำลังกาย
อ่าครับ ครับ
โดยการว่ายน้ำต้องปีนขึ้นปีนลงนะคะแต่เดี๋ยวนี้กฎหมายนั้นเริ่มต้นปีที่แล้ว
แล้วลงได้ไหมฮะลงไปอาบ ว่ายน้ำ อ๋อก็ ครับ
สระน้ำที่สำหรับชาวบ้านไปได้นะคะ ไม่ใช่เป็น private อะแบบ public
อ๋อโดยทั่วไปที่เปิดให้คนมาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่า
นะคะ โดยทั่วไปที่ไปฉะนั้นนะ ทุกทุกแห่งจะต้องมีเครื่องที่เอาคนคนพิการขึ้นลงสระน้ำได้
อ๋อ อ๋อครับ
นี่มันเป็น แบบ หมายความว่าแทมมี่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าแม้แต่สหรัฐอเมริกาได้มีกฎหมายมา ยี่สิบ กว่าปี ยังมีสิ่งที่เรา
ครับ
เราจะทำยังต้องเปลี่ยนปรับปรุงใช่ไหมคะ
ยังต้อง ปรับปรุงเนี่ยฮะ อ๋อครับเมืองไทยก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้เราก็มีกฎหมายออกมาเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ภาคปฏิบัติ
อือฮึ
และตอนนี้ก็เมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นยุคที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเลย
ค่ะ
ก็คือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนสตรีด้วยด้านหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณแทมมี่มาเมืองไทยรอบนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ อ่า
เห็นเมืองไทยก้าวหน้ามากนะคะจากห้าปีที่แล้วตึกใหญ่ไปเลยหลายหลายแห่งแทมมี่หลงทางเลยเพราะว่าไม่รู้เพราะว่ากลายเป็นตึกใหญ่ตึกของใหม่แล้วก็
ครับ อืม
ห้าปีที่แล้วก็คิดว่าเอ๊ะรถที่นี่มันติดเยอะนะแต่คราวนี้ยิ่งติดมากขึ้นหมายความว่า
แล้วฮะหนักกว่า เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยที่เคยมา
มากขึ้น ใช่ค่ะหมายความว่าคนนี่มันก็ดีเหมือนกันหมายความว่ามีคนมีปัญญาซื้อได้
อ๋อเออแหมมองในแง่ดีนะ <laughs> คนคนไทยนี่อู้ฟู่ซื้อรถขับกันเป็นว่าเล่นเลยทำให้รถติดมากขึ้นอะไรเงี้ย
เพียงแค่ว่าขับไม่เร็ว
แต่ที่คุณเอมี่ครับพูดถึงนายกยิ่งลักษณ์นี่เนี่ยท่านสนใจเรื่อง Universal Design มากเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักสามเดือนเศษๆที่ผ่านมาเดือนพฤษภาคม สิบสี่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย เขาจัดงานใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับ
อือฮึ
ชื่องาน Kick Off ประเทศไทย Kick Off Universal Design คืออารยสถาปัตย์เนี่ยสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็ประกาศให้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยไปปรับปรุงที่คุณแทมมี่เล่าเมื่อสักครู่นี้ที่อเมริกาทำนะฮะ
อือฮึ
ที่ไหนมีแต่บันไดไปเพิ่มทางลาด ที่ไหนไม่เคยมีห้องน้ำวีลแชร์ก็ใส่เพิ่มเข้าไป รถเมล์รถขนส่งมวลชนก็ต้องปรับใหม่นะครับ เพื่อจะให้ผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้เข้าถึงได้
ใช่ค่ะเพราะว่าคนพิการต้องการออกจากบ้านได้ออกต้องการจะทำงานต้องการจะไปโรงเรียนใช่ไหมเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราเป็นเหมือนคนธรรมดาแล้วนี่มันสำหรับสังคมนะคะมันดีขึ้นที่คนพิการออกจากบ้านได้ไม่ใช่ว่าอยู่กับบ้านคอยให้คนช่วยดูแลไม่ใช่ว่าเราอยู่กับบ้านคอยเอาเงินจากรัฐบาลถ้าเรามีโอกาสออกจากบ้านได้โดยตัวโดยตัวเองนะคะเราก็จะมีการหางานได้
ครับ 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 อืม ครับ
มีมีเงินเดือนได้ไปซื้อของได้ไปไป
อ่า
จ่ายภาษีได้ใช่ไหมคะนี่มันดีสำหรับสังคมของเรา
ครับ ก็เป็นชีวิตอิสระเหมือนกับคนปกติธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณเอมี่ครับ เส้นทางทางการเมืองจากนี้ไป ผมเข้าใจว่ายาวไกลเหลือเกินสำหรับคุณแทมมี่ในเวทีโลกนะครับ จากสสคงต้องไปเป็นรัฐมนตรี และไกลกว่านั้นเนี่ยคงต้องลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเลยครับ
ไม่
นี่
ไม่เอาค่ะขอบคุณมากแต่ไม่เอาค่ะเพิ่งมาไม่กี่เดือนเองต้องการจะทำงานของแห่งนี้ให้ดีที่สุดก่อนค่ะ
<laughs> ทำไม เอ้ผมถามนิดนึงแล้วถ้าจะลงสมมติสมมติก่อนนะครับ สามารถลงได้ไหมครับ ประธานาธิบดีเรามีคุณสมบัติ
ลงได้ค่ะลงได้ค่ะเพราะว่าจะต้องเกิดที่แผ่นดินสหรัฐอเมริกาหรือว่ามีพ่อหรือแม่เป็นคนอเมริกันค่ะ
อ่า อ๋อซึ่งคุณแทมมี่เนี่ยเกิดเมืองไทยเกิดที่กรุงเทพนะครับเอ๊ะเกิดแถวไหนครับเกิดโรงพยาบาลไหนฮะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
จำได้ไหมแล้วนานมาก
นานมากค่ะไม่รู้คุณแม่คงรู้
อ๋อแต่ว่าเกิดเมืองไทย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปโตที่เมืองนอกใช่ไหมครับแต่ว่าคุณพ่อเกิดที่อเมริกา
ค่ะ คุณพ่อเป็นคนอเมริกันใช่ค่ะ
ซึ่งมีสิทธิ์ตามกฎหมายถ้าสมมติว่าอนาคตเกิดพรรคเดโมแครต โดยความเห็นชอบของสมาชิกพรรคทั้งหลายส่งคุณแทมมี่ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
ไม่ ไม่ได้ค่ะไม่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 สนใจค่ะบอกบอกเพื่อนแล้วถ้าหากว่าจะมีพูดอย่างนี้ช่วยตบหน้าให้ตื่นขึ้น
โอ้ย แต่ไม่ต้องตบผมนะครับ
<laughs> อย่าอย่าอย่าฝันอย่าฝันต่อตื่นขึ้น <laughs>
เออโอ้นี่ผมลองถามเผื่อๆไว้เฉยๆนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดมีวันนั้นนะครับจะเป็นความภาคภูมิใจจะเป็นพลังเขย่าโลกเลยนะครับผมว่านะฮะโอ้สุดยอดมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าเมืองไทยก่อนฮะ อนาคตอาจจะยาวไกลคิดอยากจะกลับมาใช้ชีวิตเมืองไทยบ้างไหมครับเพราะคุณแม่ก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่มาทุกปีทุกปีแล้วมาอยู่หลายเดือนใช่ไหมครับเคยคิดไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ไม่ค่ะดีดีใจที่ได้มาเยี่ยมนะคะแล้วจะพยายามมาเยี่ยม
อืม
มากกว่าทุกห้าปีนะคะแต่ว่าชีวิต tammy อยู่ที่สหรัฐอเมริกา tammy เป็นคนอเมริกันแล้วก็ภูมิใจมากที่ทำงานที่นั่นนะคะ
ครับ
แต่แต่จะดีใจที่จะมาเยี่ยมหลายครั้งค่ะ
อืมครับนั่นเลยครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามาสสแทมมี่ก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เช้ามานะครับยังไม่ได้หยุดนะครับและนี่ก็สามโมงบ่ายสามโมงเศษๆนะครับ
ค่ะ
ก็ใช่ว่าจะจบนะครับยังมีหลายอีกหลายโปรแกรมต่อเนื่อง
ค่ะและ
และมีการแถลงข่าวเห็นว่าจะกลับคืนนี้
ครับคืนนี้ยังไม่ได้แพ็คเลยค่ะ
เอาแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เก็บของใส่ใส่หีบเลย
คุณแทมมี่ครับแล้วจะกลับมาหาคนไทยอีกเมื่อไหร่เนี่ยครับ
<laughs> ไม่ทราบค่ะต้องกลับไปทำงานก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูจะกลับมาปีหน้าไม่รู้ค่ะ
ไม่เคยมีใครคนใดที่แพ้ไม่เป็น
คนไทยทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแทมมี่นะครับทำงานต่อสู้เพื่อสิทธิโอกาสโดยเฉพาะของผู้พิการผู้ด้อยโอกาสด้วยนะครับ
แต่สิ่งเดียวที่ยากเย็น
แล้วก็ฝากช่วยรณรงค์เรื่องของ Universal Design
คือรับได้อย่างนี้
เพื่อให้โลกทั้งใบของเราเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ที่ให้คนพิการ
จากเกิดจนตายมีเกมให้สู้มากมา
ผู้สูงอายุเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้นะครับคุณแทมมี่ครับ
ย มีบางเกมที่ง่ายได้
วันนี้ขอลาขอบพระคุณพันโทหญิง ladda แทมมี่ดักเวิร์ธมากครับขอบคุณมากครับคุณแทมมี่
แต่ที่ยากก็มี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เกิดเป็นคนด้วยกาย หัวใจต้องเป็นอย่างสิง สู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้
นั่นแหละครับส่วนหนึ่งของชีวิตสสหญิงเหล็กคนดัง
สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป
ขวัญใจชาวไทย พันโทหญิง ladda แทมมี่ ดักเวิร์ธ สสรัฐอิลลินอยส์พรรคเดโมแครตประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในการเดินทางมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้เธอก็มีหลากหลายกิจกรรมที่ต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร การบรรยายในสถานศึกษาและหนึ่งในนั้นคือการไปพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นทางด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเด็กพิการโดยครอบครัว ที่บ้านบางแคย่านฝั่งธนนะครับเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา โดยมีเครือข่ายผู้พิการ ในเมืองไทยเนี่ยนะครับมารอต้อนรับเพื่อแสดงความยินดีที่ คุณแทมมี่ได้รับเลือกตั้งเป็นสส ครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันคนแรกของโลกนะครับที่สามารถเป็นสมาชิกสภาคองเกรสประเทศมหาอำนาจสหรัฐได้เป็นผลสำเร็จจากการเลือกตั้งนี่นะครับพร้อมกันนี้เครือข่ายคนพิการไทย ยังได้นำเสนอปัญหาการต่อสู้เรียกร้องของคนพิการไทยเรื่องของสิทธิความเสมอภาคในระบบขนส่งมวลชนนะครับที่ได้นำเสนอไปยังขสมก.และกระทรวงคมนาคมก่อนหน้านี้นั่นคือความต้องการของคนพิการที่อยากจะได้รถเมล์ที่กำลังนำมาใช้ใหม่กว่า สามพัน คันนี้เป็นรถเมล์เสมอภาค เป็นแบบ low floor หรือชานต่ำมีทางลาดเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้ มนุษย์ล้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุตำรวจทหารผ่านศึกผู้พิการผู้ป่วยพักฟื้นไปจนถึงสตรีมีครรภ์และเด็กเล็กที่ยังต้องใช้รถเด็กนะครับ สามารถโดยสารรถขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครและในเมืองไทยได้โดยสะดวกและปลอดภัยนี่นะครับก็ถือโอกาสนี้นำเสนอเรื่องให้คุณแทมมี่ได้รับรู้รับทราบด้วยว่าคนพิการมีการต่อสู้เรียกร้องเรื่องอะไรไปถึงไหนแล้วอ่ะลองย้อนไปชมบรรยากาศในวันนั้นกันนะครับ
รถเมล์ภาษีประชาชนทุกคนต้องขึ้นได้ทุกคัน
สังคมดีมีอารยสถาปัตย์เย้